ต่อให้ไลฟ์สดครั้งแรก แต่เหมือนมืออาชีพให้ทำ3สิ่งนี้นะคะ สิ่งแรกเลยค่ะ ให้คุณคิดซะว่าคุยกับเพื่อนตัวเอง คุยเล่นให้ความเป็นกันเอง entertain ไปนะคะ เพราะว่าหลายๆ คนอาจจะแบบเกรงบ้างอะไรบ้าง แต่คิดซะว่าคุยกับเพื่อนของคุณ และสิ่งที่2อย่ามองจอโทรศัพท์ แต่ให้มองรูกล้องรูโทรศัพท์นั่นเองนะคะ เพื่อสายตาของเรา eye contact ของเราจะได้มองผู้ชม จะได้มองคนที่ชมไลฟ์สดของเรานะคะ และข้อที่ 3 ข้อสุดท้าย ฝึกพูดไลฟ์สดทุกวันต่อเนื่อง 30 วัน มันจะทำให้คุณรู้สึกว่าคุณคุ้นเคยกับกล้องโทรศัพท์ของคุณ คุ้นเคยกับไลฟ์สดของคุณนั่นเอง คลิปนี้ดีมากๆเลย ชอบกดไลค์กดแชร์กดแบ่งปัน และติดตามกดหัวใจให้กับครูนับตังค์ด้วยนะคะ เจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ